ยกระดับมาตรฐานการศึกษา มุ่งสร้างคนดี มีความรู้คู่คุณธรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนเทศบาลหนึ่งบ้านท่าจีนตั้งอยู่เลขที่ ห้าเก้าสี่ หมู่ที่สอง ตำบลคลองขุด อำเภอเมืองสตูล จังหวัดสตูล เดิมชื่อว่าโรงเรียนบ้านท่าจีน สังกัดสำนักการประถมศึกษาสตูล ก่อตั้งเมื่อวันที่ สามสิบ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด บนเนื้อที่ ยี่สิบห้า ไร่ ต่อมาเมื่อวันที่ สามสิบ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โรงเรียนเทศบาลหนึ่งบ้านท่าจีน ได้โอนย้ายมาอยู่ภายใต้การกำกับดูแลขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในสังกัดกองการศึกษาเทศบาลตำบลคลองขุด อำเภอเมืองสตูล จังหวัดสตูล ปัจจุบันเปิดการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาลหนึ่งจนถึงประถมศึกษาปีที่หก มีนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยแปดสิบ คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบเจ็ด คน หลักในการบริหาร โรงเรียนเทศบาลหนึ่งบ้านท่าจีน ใช้หลักการบริหารสถานศึกษาแบบมีส่วนร่วม โดยใช้โรงเรียนเป็นฐานในการพัฒนาท้องถิ่น ส่งเสริมการศึกษาตลอดชีวิต Education for Life และ Education for All สร้างโอกาสทางการศึกษา ส่งเสริมการจัดการเรียนการสอนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ปลูกฝัง บ่มเพาะ ให้นักเรียนเป็นผู้มีความรู้ คู่คุณธรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นหลักชัยในการดำเนินชีวิต การขับเคลื่อนหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสู่สถานศึกษา โรงเรียนเทศบาลหนึ่งบ้านท่าจีน ได้ดำเนินการจัดการเรียนการสอนเพื่อพัฒนาผู้เรียน ให้มีความรู้ควบคู่คุณธรรม มีจริยธรรมในการดำรงชีวิต สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข และที่สำคัญ ทางโรงเรียนได้จัดการเรียนการสอน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ภายใต้ สามห่วง สองเงื่อนไข และสี่มิติ โดยได้ดำเนินการดังต่อไปนี้ ด้านที่หนึ่ง การบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนได้ร่วมประชุมระดมความคิดเห็นจากคณะกรรมการสถานศึกษา ครู ผู้ปกครองและนักเรียน ในการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอน กำหนดเป็นนโยบายของโรงเรียน และบรรจุไว้ในแผนปฏิบัติการประจำปี จัดสรรงบประมาณสนับสนุนอย่างเหมาะสมและเพียงพอ โดยจัดทำเป็นโครงการไว้ในแผนปฏิบัติการประจำปี ด้านที่สอง ด้านหลักสูตรและการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ การจัดการเรียนการสอน โดยบูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การจัดการเรียนรู้ในแต่ละรายวิชา สอดแทรกความรู้ คุณธรรมจริยธรรม ในการดำเนินชีวิตตามหลักความพอเพียง โดยกำหนดตารางเรียน ให้มีชั่วโมงพอเพียงในทุกสัปดาห์ของทุกชั้นเรียน โรงเรียนบริหารจัดการสถานศึกษา โดยจัดสภาพแวดล้อม อาคารสถานที่ จัดทำสื่อ เพิ่มพื้นที่แหล่งเรียนรู้ ส่งเสริมภูมิปัญญาท้องถิ่น ผ่านกระบวนการมีส่วนร่วมของคณะกรรมการสถานศึกษา ชุมชน ครู ผู้ปกครอง และนักเรียน มีความสอดคล้องเหมาะสม ผู้เรียนได้รับการวัดผลและประเมินผลด้วยวิธีการที่หลากหลายเหมาะสมกับช่วงวัย ด้านที่สาม การจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน โรงเรียนเทศบาลหนึ่งบ้านท่าจีน มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้ได้ทราบถึงสภาพการดำเนินชีวิต วิถีความเป็นอยู่ของผู้ปกครองและนักเรียน เข้าใจปัญหาและอุปสรรคอย่างแท้จริง ครูประจำชั้นลงพื้นที่ ออกเยี่ยมบ้านนักเรียน จัดเก็บข้อมูล ทำการบันทึกข้อมูล และนำข้อมูลมาประมวลผลได้อย่างถูกต้องแม่นยำ จึงสามารถให้คำแนะนำ แนวทางการแก้ปัญหาในการดำเนินชีวิต ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงได้อย่างถูกต้อง โดยผ่านโครงการเยี่ยมถึงเรือน เยือนถึงบ้าน นอกจากนี้โรงเรียนได้จัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ลูกเสือ เนตรนารี และกิจกรรมจิตอาสา เพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์ เป็นการปลูกฝังบ่มเพาะคุณค่าความดี ให้เกิดขึ้นภายในจิตใจของนักเรียน และส่งต่อคุณค่าความดีงามนั้น ให้กับคนอื่นต่อไป ด้านที่สี่ ด้านการพัฒนาบุคลากรของสถานศึกษา ครูและบุคลากรนับว่าเป็นทรัพยากรที่มีความสำคัญเป็นอย่างมาก ในการวางรากฐานการศึกษาที่ดีให้แก่ผู้เรียน เป็นต้นแบบของเด็กและเยาวชน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ดังนั้น โรงเรียนได้เล็งเห็นถึงความสำคัญ ในการพัฒนาบุคลากร ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ให้มีความรู้ มีความเข้าใจ นำไปปฏิบัติได้ และสามารถถ่ายทอดความรู้และประสบการณ์ให้กับผู้เรียนได้อย่างถูกต้อง เหมาะสม กำหนดให้บุคลากรของโรงเรียน เทศบาลหนึ่งบ้านท่าจีนทุกคน ต้องเข้ารับการอบรมศึกษาหาความรู้ การศึกษาดูงาน การปฏิบัติจริง เพื่อให้บุคลากรของโรงเรียนเทศบาลหนึ่งบ้านท่าจีนทุกคน เป็นแบบอย่างที่ดีในการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านที่ห้า ผลลัพธ์ภาพความสำเร็จ จากการดำเนินการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในโรงเรียนเทศบาลหนึ่งบ้านท่าจีน ส่งผลให้โรงเรียนได้รับการยอมรับจากผู้ปกครอง ชุมชน และสังคมอย่างกว้างขวาง สถานศึกษามีความร่มรื่น ปลอดภัย เอื้อต่อการเรียนรู้ในการดำเนินชีวิต ผู้บริหารสถานศึกษา มีความมุ่งมั่นตั้งใจจริง ในการที่จะนำความรู้ความสามารถ ประสบการณ์ มาพัฒนาสถานศึกษา การเข้ารับการอบรม ศึกษาดูงาน การพัฒนาตนเองจนมีความรู้ความเข้าใจ และนำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันได้อย่างถูกต้อง มีความพอประมาณ มีเหตุผล พร้อมรับการเปลี่ยนแปลง บนรากฐานแห่งความพอเพียง บุคลากรของสถานศึกษาทุกคน ได้รับการพัฒนาความรู้ เข้ารับการอบรมศึกษาดูงาน และลงมือปฏิบัติจริง ทำให้สามารถถ่ายทอดความรู้ให้แก่ผู้เรียนได้อย่างมีคุณภาพ มีรูปแบบในการจัดการเรียนการสอนที่หลากหลาย พร้อมกับการวัดผล ประเมินผลตามสภาพจริง ครูและบุคลากรเป็นที่ยอมรับจากผู้ปกครอง และหน่วยงานภายนอก ส่งผลให้ได้รับรางวัลต่างๆ มากมาย ผู้เรียนนับได้ว่าเป็นตัวชี้วัดสำคัญของคุณภาพการจัดการศึกษา ซึ่งจากการที่โรงเรียนเทศบาลหนึ่งบ้านท่าจีน ได้ดำเนินการจัดการเรียนการสอน โดยนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนั้น ทำให้ผู้เรียนทุกคนได้รับการพัฒนาเต็มที่ตามศักยภาพของตนเอง มีความรู้คู่คุณธรรม รู้จักคิด มีความพอประมาณ มีเหตุผล รู้เท่าทันการเปลี่ยนแปลง เกิดการเรียนรู้อย่างมีความสุข และนำความรู้ที่ได้ มาปรับใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้ อย่างมีความสุข และยั่งยืน